หลังจากที่มีสื่อต่างประเทศหลายรายครับเริ่มตั้งคำถามดังๆดังๆกับโครงการรับจำนำข้าวเพราะเริ่มที่จะหวั่นครับว่าโครงการรับจำนำข้าวจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยรวมเงินจากโครงการรับจำนำข้าวไปไม่ถึงชาวนาระดับรากหญ้าครับวันนี้ครับเราจะร่วมพูดคุยกับดรสมพรอิศวิลานนท์นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองแห่งชาติครับอาจารย์สมพรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณปรัชญาครับ
ครับอาจารย์ครับเท่าที่ผ่านมาครับอาจารย์ที่อาจารย์สัมผัสเนี่ยมีต่างชาติเข้ามาศึกษาโครงการรับจำนำข้าวมากน้อยขนาดไหนครับ
เอ่อผมเห็นว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือสองเดือนที่ผ่านมานี่นะฮะ
ครับ
อัตราการลงพิมพ์ในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวของไทยเนี่ยสูงมาก แล้วก็อย่างที่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะวารสารดังๆ อย่างเช่น The Economist หรือว่าอย่าง
ครับ
Bloomberg หรือว่า Financial Times นะฮะก็เข้ามารวมถึง Newsweek ด้วยนะฮะก็โฟกัสในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐครับ
ครับสื่อต่างชาติเหล่านี้เขาห่วงในประเด็นอะไรเป็นพิเศษครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เขาห่วงก็คือภาวะความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากจากนโยบายรับจำนำเนี่ยกำลังจะขยายตัวนะฮะเขามองอย่างลักษณะอย่างนั้นครับ
ครับมีข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาจากทางสื่อต่างชาติไหมครับ
เอ่อคือวิธีการที่จะลดความสูญเสียอย่างเดียวตอนนี้เร่งด่วนก็คือการหาหนทางระบายข้าวออกนะฮะก็คือว่าจะทำยังไงที่จะระบายข้าวออกที่เราเก็บอยู่ปีกว่าๆสองปีเนี่ยเพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะเก็บได้ไม่เกินสองปีละฮะใช่ไหมฮะถ้าเก็บมากมันก็จะเสื่อมเร็วอัตราการเสื่อมก็จะรวดเร็วขนาดนั้นข้าวที่เสื่อมรวดเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้ ราคาเนี่ยก็จะลดต่ำลงไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะสร้างความสูญเสียหรือว่าภาระความสูญเสียทางการคลังที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยครับ
ครับ อาจารย์สมพรมีสื่อบางสื่อเนี่ยเขาเปรียบเทียบเลยว่าโครงการรับจำนำข้าวของไทยถ้าเกิดยังเดินหน้าไปต่อเนี่ยไปเปรียบเทียบว่าจะเหมือนกับดีทรอยต์เป็นการล้มละลายครั้งใหญ่อาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ภาระภาระหนี้สินที่จะเกิดขึ้นจากโครงการเนี่ยกำลังขยายตัวนะผมยกอุปมาอุปไมยอย่างเงี้ยง่ายๆว่า จี ดี พี ของภาคเกษตรเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะฮะของภาคเกษตรทั้งภาค จี ดี พี เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยแค่โครงการรับจำนำข้าวอย่างเดียวเนี่ยเราใช้เงินไปแล้วประมาณ หกจุดห้า ล้านแสนล้านบาทนะฮะก็คือว่า
ครับ
เอ่อเราใช้ไปแล้วเกือบเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภาคเกษตรนะครับ
ครับแล้วแบบนี้แสดงว่าเสี่ยงเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนครับ
เอ่อถ้าถ้าเราไม่สามารถระบายข้าวออกได้นะฮะแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นความสูญเสียที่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 ตามมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าภาระหนี้สินที่จะเกิดขึ้นกับรัฐบาลเนี่ยหนึ่งก็คือว่าจะจะมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
ทางการคลังนะครับจะมากขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ่อการที่มีภาระหนี้สินนั้นลักษณะนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะไปดึงทรัพยากรด้านอื่นๆเนี่ยให้ให้มามาอยู่ที่ข้าวนะก็ทำให้คนอื่นๆเนี่ยด้อยด้อยไปเช่นเรื่องการศึกษาเรื่องสาธารณสุขนะอันนั้นคือความเป็นห่วงของสื่อผู้สื่อข่าวจากต่างประเทศครับ
ครับ ครับพอพูดถึงการยุติโครงการรับจำนำข้าวก็ดูเหมือนว่าทางเกษตรกรเนี่ยก็ไม่ยอมรับดังนั้นเรื่องนี้อาจารย์มองว่าทางออกเนี่ยจะต้องเป็นอย่างไรครับ
ผมว่าต้องลดราคาลงมาคือถ้าเราอยู่ในราคาที่สูงเนี่ยนะครับเราไม่มีทางที่เราจะระบายข้าวออกได้โดยไม่ขาดทุนตอนนี้ในหนึ่งตันข้าวสารที่เราเราเราผลิตเนี่ยนะฮะเราจะขาดทุนไปแล้วประมาณ
ครับ
เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ลดลงมานะฮะก็เป็นอันว่าหนี้ภาระหนี้ที่คนไทยจะต้องแบกเนี่ยมันจะขยายตัวในอนาคตและยิ่งทำโครงการนี้ต่อเนื่องไปเนี่ยความสูญเสียที่เกิดขึ้นหรือความอ่อนแอในส่วนอื่นๆของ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 โครงสร้างของประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
จะหายไปครับ
ครับลดมาที่ประมาณระดับไหนครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ตามมติล่าสุดนี้อาจารย์มองว่าเพียงพอหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่ายังสูงไปด้วยซ้ำไปผมคิดว่าราคาข้าวที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คงจะได้น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสอง
ครับ
พันบาทต่อตันนะครับอันนั้นอาจจะช่วยทำให้ราคาข้าวเปลือกของเราเนี่ยแข่งขันได้ในในในตลาดต่างประเทศคุณดูง่ายๆก็แล้วกันว่าอย่างของอเมริกาเนี่ยต้นทุนข้าวเปลือกที่มาสีเป็นข้าวสารของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
ครับแล้วต้นทุนของชาวไทยล่ะครับชาวนาไทย
ของของของไทยตอนนี้ที่ถ้าเอาราคารับจำนำมาจับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไงฮะ
ครับ
ไม่ใช่ต้นทุนการผลิตนะฮะแต่ว่าต้นทุนข้าววัตถุดิบที่เอามาสีเป็นข้าวสารเนี่ยของเขาเนี่ยดังนั้นของอเมริกาเนี่ยเวลาข้าวส่งออกก็อยู่ใกล้ๆหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันเขาก็มีตลาดของเขาไปออกออกไปได้ใช่ไหมของเราเนี่ยรับจำนำไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยถ้าสีเป็นข้าวสารเราก็จะตกอยู่ประมาณตั้งเจ็ดร้อยกว่า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันหรือแปดร้อยเราไม่มีทางระบายออกแข่งขันกับเขาได้หรอกครับ
ครับเออและต้นทุนของชาวนาเลยล่ะครับอาจารย์ตกอยู่ที่ประมาณตันละเท่าไหร่ครับ
ของชาวนาเนี่ยเท่าที่ตัวเลขล่าสุดที่ผมมีเนี่ยนะฮะในเขตชลประทานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะฮะอันนี้หมายถึงรวมทุกอย่างไปในไปในต้นทุนนั้นแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อรวมถึงค่าเช่าที่ดินด้วยซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากในอดีตที่อยู่ประมาณ
ครับ
หกพัน บาทนะครับ
ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงการลดราคาจำนำข้าวและการจำกัดปริมาณหรือว่าจำกัดรายได้ต่อครัวเรือนแหละครับที่ครั้งล่าสุดมีมติอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทอาจารย์มองเรื่องนี้
เอ่อผม ผมคิดว่าการจำกัด ต่อครัวเรือนเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่จะทำให้ให้ชาวนาขนาดเล็กเนี่ยได้ประโยชน์แล้วแล้วก็ลดการได้รับประโยชน์ของชาวนาขนาดใหญ่ลงแล้วขณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าลดราคาลงมาอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้ข้าวเนี่ยไปสู่มือของตลาดเอกชนได้เพราะตอนนี้ตลาดเอกชนทำงานไม่ได้นะฮะมันก็อยู่ในมือของรัฐแล้วรัฐก็ต้องมาแบกภาระที่ที่ตัวเองก็มีกลไกที่ไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะจัดการในการระบายข้าวออกครับ
ก่อนหน้านี้ได้ยินอาจารย์เสนอว่าอยากให้รับจำนำเฉพาะข้าวนาปีไม่รับจำนำนาปลังเรื่องนี้เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ที่ที่รัฐบาลจะทำนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนในอีสานเนี่ย
ครับ
ได้รับปีละครั้งนั่นเองฮะในเขตชลประทานเนี่ยเราลงทุนเรื่องชลประทาน
ครับ
ไปเยอะมากเลยนะฮะก็ควรจะปรับตัวให้ให้ชาวบ้านในเขตชลประทานเนี่ยชาวนาในเขตชลประทานเนี่ยไปปลูกพืชอื่นๆที่มีมูลค่าที่ที่ดีกว่าข้าวนะฮะเพราะฉะนั้นการจำจำนำหนึ่งครั้งเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ดีที่สุดนะครับ
ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวนี่ก็ยังยืดเยื้อแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ปวดหัวมากๆอาจารย์มองว่าถ้าไปการเปลี่ยนรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ที่ผ่านมาที่ได้เปลี่ยนจากจากรัฐมนตรีท่านหนึ่งไปอีกท่านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดูดีขึ้นนะเช่น
ครับ
มีการที่จะบอกว่าจะระบายข้าวออกยังไงนะฮะเมื่อก่อนนี้เราไม่ค่อยมีกลไกที่ชัดเจนนะฮะตอนนี้ก็มีกลไกชัดเจนว่าจะระบายออกทางเอเฟดบ้างจะประมูลเร็วๆนี้ประมูลทั้งข้าวเปลือกทั้งข้าวสารบ้างอะไรนะอันนั้นก็จะเป็นเป็นเป็นกลไกที่จะช่วยในแง่ของการระบายข้าวออกได้ครับ
ครับ ครับ ครับได้ครับขอบคุณนะครับอาจารย์สมพรอิศวิลานนท์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สมพรอิศวิลานนท์นะครับจากทางสถาบันคลังสมองแห่งชาติครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป